สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันเช่นเคยครับ คนส่องไพร กับผมพีรชัย วงศ์เลิศครับ วันนี้ขอนำทุกท่านนะครับมาที่วัดเลียบบ้านไผ่ ตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่นี่ศาลหลวงปู่แพ่งนะครับ หรือปู่หลวงแพ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นั้นก็มีการเปรียบมวยนะครับ เพื่อได้ชกเฉลิมฉลองนะครับกับหลวงปู่แพ่งนะครับ ซึ่งเป็นงานประจำปีนะครับ ที่ชาวตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ได้จัดขึ้นทุกปีนะครับ การเปรียบมวยนี้นะครับจะมีการชกนะครับถวายหรือเฉลิมฉลองในวันที่ 1 มกราคม 2568 ความพิเศษในปีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่ามีค่ายมวยเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายมวยจากบ้านนาวอง บ้านหนองกานะครับ บ้านผือนะครับ หรือแม้แต่บ้านไผ่เองนะครับ ก็มีการฝึกลูกหลานนะครับ ที่เป็นหนูเล็กเด็กแดงที่สนใจเรื่องฝีไม้มวยไทยนะครับ ก็นำมาประกบคู่มวยกันนะครับ เพื่อจะร่วมกันเฉลิมฉลองชกในวันที่ 1 มกราคม 2568 บรรยากาศการประกบคู่มวยจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามไปกับคนส่องไพรนะครับ
ตกยาง 15 คู่ครับ นะครับ ตกยาง 15 คู่เป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็มวยสั้นนะครับอีกสามคู่นะครับ ที่มีคู่แล้วนะครับ กับการชกในรายการนี้นะครับ ก็ไม่ว่ากันครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เรียนเชิญได้เลยผู้จัดนะครับ
ตัวนี้มวยไอ้เปรียบครับ มวย นี่มวยเปรียบ มวยเปรียบ ต้องซ้ำ
แจ้งชื่อกับคณะกรรมการจัด
ท้อง คิดแต่เรื่องเนี่ยบอกเขาว่าพี่เดี๋ยว
เยอะขึ้นนะครับ เที่ยงนะครับ จากนั้นนะครับก็แจ้งนะครับหัวหน้าคณะมวยค่ายมวย ครับ รอนับก่อนครับพี่น้องครับ นะครับ สำหรับคัมภีร์เทวดาครับ ยก 2 ยก 3 ครับ เดินบวก เดินไล่ เดินอัด นะครับ สำหรับคัมภีร์เทวดา สิทธิกุล คณะกรรมการ เขาว่าจุด 5 จุด 8 เขาว่า ดูหน่อย 2 โลครับ ถ้ามากกว่า 3 ถึง 5 กิโลครับ
ไม่มาแล้ว อันนี้ไปลงซื้อครับ จะเป็นมาจำ 300 ได้แล้ว ได้แล้ว มาทางนี้ ได้แล้ว มาทางนี้
ครับ ได้แล้วหนึ่งคู่ครับ นะ ได้แล้วคู่นี้
คนละ 300
ท่านผู้พันครับ ผู้พันออกไปทำงาน ออกมายืนหลายๆ ตัวครับ นะครับ จะได้มีตัวเลือก มาเลยครับ 30 ถึง 35
นี่นะครับ 30 ถึง 35 ครับ มีอีกบ่ มีอีกบ่
มีไหมครับ
หัวใจกับแบกได้ ยังรูปร่าง มันได้แต่น้ำหนัก รูปร่าง ใส่แค่นั้น
มาเวที
ไปแยกซื้อ วางมัดจำ เอาวะ หัวหน้าค่าย
หัวหน้าค่ายนักมวยกล้าหรือเปล่า
บ่ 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 เบี้ยไก่เห็นไหม
ออกมาเลย เอาออกมาเลยนะครับ 40 45
คนนี้เขาตีเลย หัวหน้าค่ายเขาว่าได้ ไอ้มวยนี่
คู่ที่สองได้แล้ว ขอเสียงปรบมือครับ นะครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ โอ้โห การประกบคู่มวยครั้งนี้นะครับ ได้รับความสนใจจากนักมวยหลายค่ายจริงๆ ครับ มีมวยสตรีด้วยนะครับ มวยผู้หญิงด้วยนะครับ โอ้โห น้องๆ ก็สนใจเรื่องการหมัดการมวยนะครับ ซึ่งการประกบคู่มวยเนี่ยนะครับ ทั้งค่ายทั้งสองค่ายต่างก็ต้องมีความพึงพอใจนะครับ ดูนักมวยของตนเองนะครับ ส่วนคณะกรรมการประกบคู่มวยเองก็ต้องใช้ดุลพินิจดูพอสมควรนะครับ คือไม่ได้คิดว่าแต่จะประกบคู่มวยให้ได้นะครับ ก็ต้องดูนักมวยบางคนนี่มีความแข็งแกร่ง มีประสบการณ์ชกนะครับ กับอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ค่อยผ่านประสบการณ์นะครับ ก็จะต้องดูอย่างละเอียดนะครับนะ เพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ ขณะที่หนูน้องนะครับ หนูเล็กๆ นะครับ ที่มาชกมวยผู้ปกครองก็พามาด้วยนะครับ ก็เป็นความพึงพอใจนะครับ ของผู้ปกครองที่จะต้องการฝึกลูกหลานนะครับ ใช้เวลาว่างนะครับในการฝึกซ้อมมวยเพื่อจะไม่ให้ไปหมกมุ่นกับเรื่องอย่างอื่นนะครับ นะ นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ในชนบทเราเห็นคุณค่าของศิลปะแม่ไม้มวยไทย
สั่งเลยก็ได้ตัว
ในการชกนะครับ ว่าชกกันได้นะครับ เราก็นะครับยินดีนะครับ เราก็ยินดีนะครับ
ใส่โอกาสใดส่งเสริมเด็กน้อยเยาวชนเพื่อมาสนใจกีฬามวย
มันผมก็เคยเป็นมวยมาก่อน แล้วก็พาเด็กน้อยส่งเสริมกีฬาในบ้านบ่มี บ้านสำโรง
ครับ
ก็เลยมาปั้นใหม่ แล้วก็มีสปอนเซอร์ในบ้าน เอามาซอยกัน
ชื่อค่ายหยังก่อน
ส.บำรุงศักดิ์ครับ
ส.
บำรุงศักดิ์
ส.บำรุงศักดิ์เนาะ โอ้ นี่ค่าย ส.บำรุงศักดิ์ เฮ็ดมาจักปีแล้ว
2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้ว เฮ็ดมาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเด็กน้อยเนี่ยมีพฤติกรรมอันมักทางพี้หลายบ่
หลายครับ หลาย หลาย สปอนเซอร์ก็หลายอยู่
สปอนเซอร์ก็หลายอยู่เนาะ
พอมีให้
เด็กน้อยก็
เขาเอาส่งสปอนเซอร์มาให้
เด็กน้อยก็มีความสุขไปนำ
ครับ มีความสุขนำ มันอยู่ค่ายนั้น
บ่ได้ไปไสนำแหละ
บ่ได้ไปไส
เออ เนี่ย ดี ดี อยาก
คุมเด็กน้อยนำ
อ๋อ มันได้ อันนี้เป็นโค้ช เป็นผู้ซอย
ครับ
หม่องที่ครูเคยไปเบิ่งวานปานบ่ หรือคนละหม่อง
สำโรง
สำโรง
ครับ หมู่ผมอยู่ขุมดง
โอ้ ขุมดง อ๋อ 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 ครับผม วันนี้เด็กน้อยในค่ายมีจักคน
เจ็ดคนครับ
เจ็ดคน มื้อนี้ได้จักคู่
มื้อนี้ได้ไปละสี่
สี่ โอ้ นะครับ
แต่มีรายการตีต่อยอยู่บ้านนาวังก็มีรายการตีไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ ก็พาเด็กน้อยออกกิจกรรมอยู่เรื่อย
ไปเลย ไปออกไปทั่วอาณาจักรครับ แต่จนๆ แล้วก็ไปซาเล้งเนี่ย เหมารถเข้าไปเนี่ย
เป้าหมายของเฮาเองเฮ็ดค่ายมวยนี่ อันสูงสุดเฮาต้องการอย่างใด อัน
ต้องการให้หน่อยมีวินัย แล้วก็ออกจากยาเสพติด ซ้อมไว้ คนในบ้านก็สนับสนุน พี่น้องในบ้านก็สนับสนุน เพื่อเป็นศูนย์รวมกีฬาของบ้านสำโรงหมู่ 4
ครับ ครับผม โอ้ สำโรงหมู่ 4
พ่อแม่บางคนเขาก็บ่ค่อยสนับสนุน เพราะเขาว่าคันมันไปเล่นอยู่หั่น ไปอยู่หั่นปุ๊บ เขาว่ามันไปรวมตัวกัน เขาว่ามันไปคือแหล่งมั่วสุมจังซี่ เขาบ่เข้าใจว่าความหมายของผมสิพาเด็กน้อยมาอยู่จังซี่นะ ที่ผมซ้อมให้ผมก็สละเวลามาซ้อม มันบอกมันบ่มีเวลามาดอก แต่ว่าสละเวลาเฮ็ดเอา
เป้าหมายของผู้ซอยสูงสุดก็คือ
เป้าหมายสูงสุดนี่ อันในค่ายนี่ก็แค่มันออกกำลังกายจริงๆ เลยครับ หาประสบการณ์จังซี่ คันแม่นเขาดัง เขาใจละก็ได้ พ่อแม่เขาสิพาไปอยู่ข้างนอก
อันเฮ็ดค่ายมวยชื่อค่ายหยังก็ครับ
สนพุทธมณฑล
เสริม
สนพุทธมณฑล
สนพุทธมณฑล เฮ็ดมาจักปี พาเด็กน้อยซ้อมจักปีแล้ว
ฟ้าดอก
ปีพอดี จะครบปีพอดี
จะครบปีพอดี อันเด็กน้อยอยู่ในสังกัด
ธวัชชัย
ตอนนี้มีอยู่เจ็ดคน
เจ็ดคน ซ้อม ใช้เวลาใดซ้อม
จาก 4 โมงหลังเลิกเรียน
อ๋อ หลังเด็กน้อยเลิกเรียน
ครับ
เฮ็ดเพื่อต้องการหยังครับค่าย
ส่งเสริมให้เด็กน้อย ให้เด็กมีรายได้เสริม จากการเพื่อช่วยจุนเจือครอบครัว แล้วก็เรื่องออกกำลังกายให้เด็กมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเสริมศักยภาพในการออกกำลังกาย แล้วก็ส่งเสริมให้มีอนาคตในการชกมวย
น้องพร
ต่อไปครับ
ส.เชียงคง
มีความมุ่งมั่น คืออยากต่อย อยากชก มีเวทีไหน นี่ก็พยายามบอก มาแล้วก็จะพาเด็กไปประกบคู่ให้อย่างนี้
ส่วนไหนเป็นเด็กน้อยที่มักมวยอยู่แล้ว โอ้ ชอบการชกมวยอยู่แล้ว
มาละ
ครับ ครับ ชุดนี้นาริศ ค่ายนาริศได้กี่คน ได้กี่คู่
วันนี้ได้
โอ้ เอา
คู่เดียว
มา โอเค ลองมาล้างตาที่มันคาใจกันอยู่
อ้าว ไปซ้อมที่ไหน ปกติพา
ลอยกระทงบ้านผือ
ค่ายพันดัก
ครับ
ค่ายพันดักที่บ้าน
บ้านน้ำคำ
บ้านน้ำคำ ครับ ตำบลธาตุ ตำบลธาตุ รัตนบุรีนี่เอง
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอให้โชคดีครับ
นะครับ แจ้งทั้งนะครับ ห้าคู่นี้
พ่ออยู่ไหม พ่ออยู่ไหม พ่ออยู่เปล่า
บ่ทันได้ตั้งชื่ออยู่
พ่ออยู่เปล่าพ่อ
ใจก็ลูก ใจก็บอกอ่ะ ลูกอ่ะ อาป๋องเว้ย ก็ป๋องสอบอย่างนี้ผมยังสอบอยู่
มาจำ มาจำ
สอบอยู่
มีโตเป็นพิธีอย่างเดียวเขา
อาเปา เออ
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
เออ
นั่นนะ จะต้องกิน
ครับ ซึ่งขอประชาสัมพันธ์นะครับ งานเซ่นไหว้หลวงปู่แพ่ง ปี 2568 ก็ที่วัดเลียบบ้านไผ่ มีการมีจัดมวยนะครับ จัดชกมวยไทยสมโภชในงาน แล้วก็มีสอยดาวครับ ก็ขอเชิญชวนญาติพี่น้องได้มาร่วมทำบุญนำกันครับ เป็นการงานบวงสรวงหลวงปู่แพ่ง
วันที่
วันที่ 1 มกราคม 2568 ครับ
ในวันที่ 1 จะมีกิจกรรมอย่างแน่
ในวันที่ 1 ก็มีกิจกรรมก็คือมีสอยดาวครับ สอยดาวแล้วก็มวย ในตอนเช้าสิมีการ
บวงสรวง
บวงสรวงครับ แต่ละหมู่บ้านก็สิได้นำหัวหมูมาบวงสรวงปู่แพ่ง หมู่ละอย่างน้อยหมู่ละหนึ่งหัวครับ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงสายก็มีพิธีเปิดสอยดาวครับ เปิดสอยดาว ช่วงกลางคืนก็มีมวย มีสอยดาว แล้วก็หรือว่าสิมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่าง ทางกลุ่มเยาวชนหรือว่าสิจัดมาอยู่ครับ ก็ขอเชิญชวนญาติพี่น้องมาร่วมทำบุญร่วมกันครับ ครับผม
แล้วเป็นมวยฟรีด้วยนะครับ ตลอดงานนะครับ ทั้งคืนครับ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลใกล้เคียง หรืออำเภอรัตนบุรีทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมชมมวยฟรีนะครับ ในคืนวันที่ 1 มกราคม 2568 นะครับ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ การประกบคู่มวยครั้งนี้ โอ้โห ได้คู่มวยทั้งหมด 19 คู่นะครับ เรียกว่าชกกันมันหยดติ๋งนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ คืนวันที่ 1 มกราคม 2568 ณ วัดเลียบบ้านไผ่ ตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มวยคู่เอกในรายการก็มีเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างเช่น โอ้ เมษากับพลังเอ็มนะครับ โอ้ คู่นี้มันแน่นอนครับ แล้วก็เพชรชวนชมกับจรวดเพชรนี่ก็ไม่ธรรมดา มวยหญิงนะครับ ฟ้าดอกเหมยกับน้องพร โอ้โห มันนะครับ กับเพชรน้องแมนกับกนกเพชรนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามรับชมด้วยกันนะครับ ณ วัดเลียบบ้านไผ่นะครับ รับรองงานนี้มันหยดติ๋งหนิงซิงกี่แล้วครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคนส่องไพรวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ